ขอฝากท่านทั้งหลายไปตีความคิดเนี่ย ดูในเวลาสมควร เนี่ยเพราะ อาจารย์หญิงคนนี้ บอกหลวงพ่อหนูตัดกังวลได้เป็นสมาธิแน่อย่างที่หลวงพ่อพูด หนูไม่กังวลกับสามีแล้ว ตัดขาดไปแล้วไม่กังวลแน่หนูมีแต่สมาธิมีสติด้วย จะตั้งใจเลี้ยงลูก3 คนเนี่ยให้เป็นใหญ่เป็นโตต่อไปให้จึงได้ตามที่หลวงพ่อสอนพวกหนูทำได้แล้ว แผ่เมตตาไปเลย แผ่ส่วนกุศลไปถึงสามีจะอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้สามีปลอดภัย ในโลกมนุษย์และสัมปรายภพภายเบื้องหน้าสืบต่อไป ถึงสามีเลย นี่ ไม่ต้องไปในชาติหน้าเราทำบุญก็เห็นตรงนี้ทำบุญถ้าไม่ได้ตามความตั้งใจว่ามันจะไปเอาชาติไหนและชาตินี้ก็ไม่ได้ชาติหน้ามันจะได้หรือ ขอฝากไว้อย่างนี้ที่อาตมาต้องพูดแรงเนี่ยขอประทานอภัยนะ คอมันก็เจ็บแล้วมันเสียงมันไม่มีต้องตะเบง เดี๋ยวโยมจะหาว่าหลวงพ่อนี่ดุจังเลย